สามเทคนิคลดความดันป้องกันโรคร้ายฟังโปรบีเลยค่ะ มาดูเลยอย่างแรกเขาบอกว่าการดูแลเรื่องความดันเนี่ยนะคะการไม่ใช้ยาเคมีเนี่ยควรจะเป็น step แรกเลย คือร่างกายเราเนี่ยไม่ได้ต้องการยาเคมีนะไม่ได้มีประโยชน์ที่ร่างกายต้องการแต่เราต้องรับยาเคมีเข้าไปเพราะว่าไปรักษาแต่การรักษาความดันเนี่ยนะคะ step แรกเรายังไม่ต้องรับยาได้เราดูแลตัวเองพื้นฐานก่อนได้เลยนะคะคือการไม่ใช้ยาเคมีแต่เราปรับพฤติกรรมนะหลายๆอย่างเช่นลดน้ำหนักค่ะลดน้ำหนักนี่ความดันก็ลงแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาหารค่ะมีการปรับเปลี่ยนอาหารเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายนี่ลดเรื่องความดันจริงๆนะคะแล้วก็ลดเรื่องแอลกอฮอล์ค่ะงดสูบบุหรี่ค่ะอีกเรื่องคือการเลี่ยงการทานยาบางประเภทเช่นยาลดปวดเขาบอกยาพวกนี้เนี่ยทำให้ความดันสูงด้วยนะคะเทคนิคที่สองก็คือการทานยาความดันตามแพทย์สั่งค่ะ คือเรื่องยาเนี่ยนะคะก็มียาเรื่องเกี่ยวกับลดความดันมากมายหลายท่านก็คงอาจจะได้รับยานั้นอยู่ก็ต้องรับยาตามแพทย์สั่งอย่าไปซื้อยาทานเองนะแล้วก็ควรที่จะวัดความดันโลหิตของตัวเองแล้วก็จดไว้นะคะจดพร้อมกับการทานยาด้วย แล้วเมื่อคุณต้องไปพบแพทย์ครั้งต่อไปคุณจะได้เอาประวัติการทานยาของคุณเนี่ยนะคะทำให้ความดันของคุณเนี่ยแต่ละวันเป็นแบบนี้แบบนี้คุณหมอดูแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะได้เผื่อว่าปรับยาให้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่อยากทานยาเนาะเพราะว่ายาเคมีเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการเลยร่างกายเนี่ยไม่อยากทานยานะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยร่างกายเราไม่สามารถที่จะหายเองหรือดีขึ้นเองถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้เราก็ต้องพึ่งยาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องค่อยๆปรับนะปรับพฤติกรรมของเราเพื่อในที่สุดแล้วคุณหมอจะได้ลดยาของเราเนี่ยลงคราวนี้ก็มาถึงเทคนิคที่สามมันเป็นการบำบัดด้วยสารอาหารสกัดธรรมชาติ เพราะว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นประสบการณ์นะคะที่ได้ศึกษาแล้วก็ได้ให้คนที่มีภาวะความดันสูงไตเสื่อมไขมันสูงอะไรอย่างเงี้ยทานมายาวนานสิบกว่าปีแล้วก็จะเป็นสารอาหารที่สกัดธรรมชาติผลิตที่อเมริกานะแล้วก็นำเข้ามาที่เมืองไทยได้อย.มาสิบสี่ปีแล้วนี่ก็คือผลให้ดูนะคะผลว่าพอความดันสูงแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ ไตเสื่อมหรือไตเสื่อมทำให้ความดันสูงเนี่ยแต่พอคุณทานสารอาหารสกัดธรรมชาติสองตัวนี้แล้วก็ทำให้ค่าไตฟื้นไตฟื้นดีขึ้นนะคะเขาบอกว่าค่าไตดีขึ้นชัดเจนเลยจากเดิม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นเป็น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือสามารถทำงานได้ดีขึ้นเยอะเลยนะคะอ่ะอย่างท่านนี้เนี่ยก็ไตเสื่อมระยะสี่ความดันสูงแล้วพอทานปุ๊บผลเลือดเนี่ยนะคะก็เปลี่ยนแปลง อี จี เอฟ อาร์ จาก ยี่สิบสอง เนี่ยเป็น สามสิบสอง ภายในหนึ่งเดือนอันนี้ก็ผู้หญิงวัย สี่สิบ นะคะความดันสูงแล้วพอทานอูมิกับฮาต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ สิบ วันอันนี้เร็วมาก จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ลดเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของคนที่ได้ดูแลตัวเองนะร่วมด้วยช่วยกันนะบีก็จะบอกให้ลูกค้าของบีเนี่ยปรับพฤติกรรมคุมเรื่องอาหารด้วยนะคะออกกำลังกายนะคะลดน้ำหนักนะคะเราก็ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ทานสารอาหารพวกนี้เพื่อว่าในที่สุดแล้วเราจะได้ไม่ต้องรับยาเพื่อในที่สุดแล้วเราจะได้ไม่ต้องไตเสื่อมหรือเป็นโรคหัวใจนะคะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube นะคะแล้วก็ถ้าคุณมีคำถามสามารถ แอด คิว อาร์ Code นี้มาคุยกับบีได้เลยนะคะบีสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
You know who made it.